หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกา เทียนคงอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่องสองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่า พุทโธ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นลูกเป็นหลาน
เป็นลูกเป็นหลาน
และใช้ บุญบารมีธรรม
และสายบุญบารมี
ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้
ร่วมกันทำ
ขอให้คุณพ่อ
ขอให้คุณพ่อ
ชมพูศรีทาเลิศ
ชมพูศรีทา
จงอนุโมทนาในส่วนบุญนี้
อนุโมทนาใน
เมื่ออนุโมทนาแล้ว
อนุโมทนา
จงไปสู่
จงไปสู่
สัมปรายภพอันดี
สัมปรายภพ
และให้บุญกุศล
และให้บุญกุศล
ที่คุณพ่อได้สร้างมาแล้ว
คุณพ่อได้สร้างมา
จงปกปักรักษา
ปกปักรักษา
คุ้มครอง ลูกหลาน
ลูกหลาน
ตลอดถึงสายบุญบารมีธรรม
ตลอดถึงสายบุญ
ที่มาร่วมกัน
ที่มาร่วม
ในวันนี้
ในวันนี้
ให้มีความสุขความเจริญ
ให้มีความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
อิมินาสกาเรนะ ทังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ทังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ทังสังฆังอภิปูชยามา
นั้นมีติดตัวไป ตายไปเป็นผีลูกเมียผัวรักเขาชักหน้านี้เขาเหม็นสาบผีเปื่อยเน่าผุพองหมู่ญาติพี่น้องเขาหามเอาไป เขาวางลงไว้ เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมาอยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียวเลี้ยวไม่เห็นใครเห็นแต่ฝูงแรงเห็นแต่ฝูงกาเห็นแต่ฝูงหมายื้อแย่งกันกินดูน่าสมเพชกระดูกกูเอ๋ยเรียราดแผ่นดินแร้กามากินเอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดตื่นขึ้นมีงานไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเคียงกันเห็นแต่นกแสกร้องแรกแหกความเห็นแต่ฝูงผีร้องไห้หากันมนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงนักเลยไม่มีแก่นสารอุตส่าห์ทำบุญทำจุนเอาไว้จะได้ไปสวรรค์จะได้ทันพระพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพานอหังวันทามิสัพพะโส อหังวันทามินิพพานะปัจจโย โห ตุ โอยจะลุกก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรแก่แล้วโรคาเข้ามาวิงวอนได้ความทุกข์ร้อนตัวกายอินทรีย์ท่านสิ้นลมปากกายหายจากเรียกกันว่าผีลูกรักผัวรักเขาชักหน้านี้เขาว่าสากผีเปื่อยเน่าผุพองเขาเสียไม่ได้เขาไปเยี่ยมมองเขาบ่ได้ต้องเกลียดตัวนักหนา เขาผูกคอรัดมือเท้าเขามัดรัดดึงตึงตาเขาหามเอาไป นาสุขาสังฆัสสะสามัคคีสามัคคานังตะโปสุโค ทิวา ตาปาติอธิโจรติ อาปาติ จันติมา สนาโท คติโย ตาปาติชายิตาปาติพระมโนอาคาสัพพมโหรติพุทโธ ตาปาติเตสัสสะหิริโอตปะสัมปันนาสุขาธัมมาสมาหิตาสันโตส ปุริสาโลเกเทวาธรรมาติรุจเรสันติปาทาอปัตตานาสันติปาทาอวัญจานามาตาปิตาจนิคันตาชาตาเวทาปฏิกามาสุวรรณภูมิงคันตวานาโส นุตตรามหิทิกา ปิสาเจนิสามิตาวานาพระมาจารังอาเทเสยุงเอเตสัพเพยัคขาปรายันตุอากาสัตตาจะภุมมาตาเทวานากามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ จิรังราคันตุสาสนังอากาสัตตาจะภุมมาตาเทวานากามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ จิรังราคันตุปานิโน อากาสัตตาจะภุมมาตาเทวานากามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ จิรังราคันตุโนสทาอากาสัตตาจะภุมมาตาเทวานากามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ โส ทิงคา ชันตุเทวตาคาตา
นะโมเมพุทธเต
ชะสารตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสวราสิทธิพรหมาจอิทาจะจตุโลกาธิรักขาสมุทาภูตากังคาจะสาพชัยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณีธรณีอุตติอุตตินาทินาทิชัยชัยคาคานาตาลานิสยนิลยเสยเสระสุเมรุราชปนาราชีชัยชัยคัมภีรโสปินาเกตนาคีปิสาจภูตากาลีชัยชัยทุนมิมิตโร คีชยชยสิงคีสุธาคานามุขชาชยชยรุณมุขชาตราชยชยจัมปาชินาคกุลคันทกังชยชยคัจกนตุรังกนสุกรภูสังคสีหาพยกติปาชยชยรุณมุขยาตรากินเสนารีปุปุณสุธิรติชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตะเลสทาสุชยชยชยธรณีสานาติสทาชยชยมังกรยาภวะเกชยชยวรุณยเกชยชยรักเสสุรภูชเตชะชยชยพรหมเมธานาชยชยราชาธิราชชยังชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตังปเจกพุทธสาวกังชยชยมเหสุรังคหโรอรินทเทวาชยชยพรหมาสุรโคชยชยนาโควิรุณโควิรูปโคจันทิมารวินโทจาเวนตโยจากุเวโรวรุโนปิจาอคิวายโยจาปาจุนโหกุมาโรภาตาระคโกอัครสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยเอสิโนสาวกาสาเพชยราโมภวันตุโนชยธรรมโมจาสังโฆจาสัสปาโลจาชัยยตังเอเตนะชัยเตเชนะโสทิภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุโนชยมังคลังชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารสจปาปิมาโตปราชโยอุงโคชยุงโคทิมันเดปโมทิตาชัยตาตารามคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารสจปาปิมาโตปราชโยอุงโคชยุงโค ธิมันเตปะโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารสจะปาปิมาโตปราชโยอุงโคชยุงโคติมันเตปะโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารสจะปาปิมาโตปราชโยอุงโคชยุงโคติมันเตปะโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารสจะปาปิมาโตปราชโยอุงโคชยุงโคติมันเตปะโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารสจะปาปิมาโตปราชโยอุงโคชยุงโคติมันเตปะโมทิตาชัยยตถาสัพพคณามเหสิโนสุนันตุพนโตเยเทวาอาสมิงคาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินสาสนังยากาจิปัตตนาเตสังสาเพปุเรนตุมโนราธายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหากาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทางกายสุขังจิตตสุขังอา รันตุ
หรือว่าเป็นผู้มี อายุยืน พ่อใหญ่เพิ่นสร้างบุญมา สร้างบารมีมา จั่งได้มาเกิดเป็นคน บ่แม่นว่าเฮาอยู่ซื่อๆมันสิได้มาเกิดเป็นคน การจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นของยาก ลำบากพอสมควร ต้องอาศัยบุญเก่า ส่งเสริมให้มาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นโยมพ่อใหญ่เพิ่นก็อาศัยบุญเก่า ได้มาใช้ชีวิตในโลกมนุษย์นี้ จนอายุแปดสิบเจ็ดปี มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง ทำหน้าที่ของพ่อที่ดี เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าส่งเสียลูกเรียน จนได้ดับได้ดี บัดนี้ถึงกาลถึงเวลา ที่โยมพ่อใหญ่เพิ่นจะต้องกลับไปสู่ สภาวะธรรมชาติของจิตวิญญาณที่มา คือการเวียนว่ายตายเกิดตราบใดที่เรายังบ่ทันได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เราก็จะเวียนไปสร้างบารมี เวียนกันอยู่จั่งซี้ เวียนไปเวียนมา ถ้าเราเฮ็ดดีเราก็จะเวียนมาสร้างบารมีในโลกมนุษย์อีก ถ้าเราเฮ็ดบ่ดีเราก็ต้องเวียนไปใส่กรรม ภพนั้นภพนี้ บ่ว่าจะเป็นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ก็เวียนกันอยู่จั่งซี้ในกามาวจรภูมิเนี่ย ถ้าเพราะฉะนั้นจนกว่าเราจะหลุดพ้น จากโลกนี้ โดยการบรรลุธรรม จึงสิพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เพราะฉะนั้นโยมพ่อใหญ่เพิ่นไปจากลูกจากหลานไป เพิ่นบ่ได้เอาไร่ไป บ่ได้เอานาไป คุณงามความดีฝากไว้นำลูกนำหลาน อันใดมันเป็นประโยชน์โยมพ่อเพิ่นสอน อันใดเป็นประโยชน์โยมพ่อเพิ่นแนะเพิ่นนำ ส่งเสียลูกเรียน จนได้เป็นท้าวเป็นนางเป็นเจ้าคนนายคน บ่แม่นเรื่องง่าย และก็บ่แม่นเรื่องธรรมดา โยมพ่อเพิ่นทำหน้าที่ของพ่ออย่างสมบูรณ์ จนลูกจนเต้าได้มีที่พึ่งของเจ้าของเป็นหลักเป็นฐาน อยู่ในโลกนี้บ่ลำบาก เพราะบุญของพ่อใหญ่ บัดนี้โยมพ่อเพิ่นจากไปแล้ว พวกเราทั้งหลายผู้เป็นลูกเป็นหลานก็ดี สายบุญก็ดี ได้มรดกจากพ่อ ได้มรดกจากแม่เบิดสู่คน บางคนอาจจะบอกว่าผมบ่ได้นาได้หลวงพ่อ ผมบ่ได้ไร่ได้ ผมบ่ได้สวนได้ บ่ได้มรดกจากพ่อได้ เฮาปฏิเสธบ่ได้ว่าเฮาจะบ่ได้มรดกจากพ่อจากแม่ ผู้ใดเกิดมาในโลกนี้ ถ้ามีพ่อมีแม่มาเกิดมาในโลกนี้ คนคนนั้นได้มรดกหมด มรดกทางโลกคือไร่คือนาคือบ้านคือสวน คือเงินคือทอง อันมรดกตัวนั้นมันเป็นของ ใช้ได้เฉพาะในโลกนี้ มันบ่แม่นมรดกธรรม เป็นมรดกที่เฮาใช้แล้วเฮาจากไป และขายก็ได้เอาไปเป็นของผู้อื่นไปหยังก็ได้ แต่มรดกที่พ่อให้มาแม่ให้มาเสมอกันสู่ผู้สู่คนนี่ คือร่างกายเฮานี่ยาวว่าหนาคืบนี่ พ่อให้มาแม่ให้มาบ่พิการจักคน แขนก็ส่ำกันขาก็ส่ำกัน ตาก็สองข้างคือกัน หูก็สองข้างคือกัน แบ่งให้แบ่งหน้าอาจสิได้น้อยได้หลาย แต่ว่าแบ่งร่างกายนี่พ่อแม่ให้มาส่ำกัน แขนส่ำกันขาส่ำกันมือส่ำกันหมด เพราะฉะนั้นพ่อใหญ่ชมพู่เฮาเพิ่นก็ให้แขนให้ขาให้อวัยวะของลูกหลานมาส่ำกันคือกัน ในเมื่อพ่อเฮาให้มาแม่เฮาให้มา ร่างกายนี่เพิ่นให้มาเพื่อหยัง เพื่อให้เฮามาสร้างบารมี โยมพ่อน่ะเพิ่นเกิดมาเพิ่นสร้างบารมีสมบูรณ์แล้ว เพิ่นก็ไปตามทางของเพิ่น บัดนี้เพิ่นก็บอกลูกบอกหลานหมู่เจ้าหมู่เฮาทั้งหลายนี่ ให้สร้างบารมีต่อโดยอาศัยกายนี่ มาสร้างบารมีทางโลกนำ สร้างบารมีทางธรรมนำ สร้างบารมีทางโลกคือเฮาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหาเงินหาทองหาหน้าที่การงาน เพื่อประกอบสัมมาชีพบ่ให้เฮาลำบากอยู่ในโลกนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่า หา บุญหากุศลทางโลกหาบารมีเสบียงทางโลก ส่วนทางธรรมนั้น พ่อเพิ่นให้แข้งให้ขาให้มือให้ตีนมา ให้เฮาอาศัยมืออาศัยตีนอาศัยร่างกายนี่มาสร้างบุญสร้างกุศล คือญาติธรรมสายบุญเฮานี่ พี่น้องเฮาถึงลูกหลานพ่อใหญ่นี่คือกัน ที่เฮามา สวดมนต์มาภาวนา มาประพฤติปฏิบัติที่หลวงพ่อพาเฮ็ดเป็นหยังจังเฮ็ด เฮาถ่าไผบ่ได้เด้โยม ถ่าเอานำลูกก็บ่ได้ ถ่าเอานำเมียก็บ่ได้ ถ่าเอานำพ่อนำแม่ก็บ่ได้ จักเขาสิเฮ็ดให้บ่เฮ็ด เพราะฉะนั้นตอนมือมันกราบพระได้เฮาก็พากันกราบ ปากสวดมนต์ได้ก็ฟ้าวพากันปากพากันสวด แขน ออกกอดลูกกอดหลานกอดสามีกอดภรรยากอดพ่อกอดแม่กอดคนที่เฮาฮักได้ก็ฟ้าวกอด มื้อหนึ่งเฮาสิไปกอดในโลงศพก็บ่มีค่า มื้อหนึ่งเฮาสิไป อยากฟังเสียงสวดมนต์ เฮานอนอยู่ในโลงศพแล้วจังจะไปมนต์พระมาสวดให้ฟัง มันก็บ่คือเฮาสวดเอง กราบพ่อกราบแม่ มื้อหนึ่งเขาอาจจะจับเฮาใส่กะโหลงมัดตาสังประนมมือ มันก็บ่คือเฮากราบเองเด้ บ่คือเฮาประนมมือเองเด้ เฮาไหว้พ่อบ่ทันได้เป็นก็ฟ้าวไหว้ ไหว้แม่บ่ทันได้เป็นก็ฟ้าวไหว้ มื้อหนึ่งก็เพิ่นลงไปนอนอยู่ในกะโหลงคือโยมพ่อเฮานี่ เฮาสิหมดโอกาสไหว้ แม่นไหว้ได้เพิ่นก็บ่รู้สึก กราบได้เพิ่นก็บ่รู้สึก หาข้าวให้กินเพิ่นก็บ่รู้สึก ป้อนข้าวเพิ่นเพิ่นก็บ่รู้จัก ทาแป้งให้เพิ่นเพิ่นก็บ่รู้จัก หวีผมให้เพิ่นก็ซื่อๆอยู่ นุ่งเสื้อบ่ถูกทางเพิ่นก็ซื่อๆอยู่ เพราะฉะนั้นเพิ่นบ่สามารถสิรับรู้อิหยังได้แล้ว เพราะฉะนั้นเฮาพยายามเฮ็ดพยายามทำกับพ่อกับแม่ตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่ ป้อนข้าวเพิ่นตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ อาบน้ำให้เพิ่นยังตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ กินข้าวนำเพิ่นตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ มันจะมีค่ามีคุณ เมื่อก่อนก่อนจะลงไปนครปฐม อาตมาอยู่วัดมีเด็กน้อยผู้หนึ่งขี่รถเข้ามา ขี่รถเก๋งเข้ามา เพิ่นจอดรถเพิ่นก็เลยเปิดกระจกลงเพิ่นยกมือไหว้ หวัดดีค่ะหลวงพ่อก็เลยถามว่าหนูมาจากกรุงเทพมื้อใด มามื้อเช้านี่ค่ะ สิเมือมื้อใด สิเมือมื้อแลงนี่ค่ะ หลวงพ่อก็เลยว่าคือเมือไวแท้ มันมีงานสิเฮ็ดค่ะ อาตมาก็เลยว่าลูกเอ้ย พ่อแม่น่ะนะอยู่เรือนอยู่ซาน เดี๋ยวนี้พ่อบ่ได้หิวข้าวดอกลูก บ่ได้หิวน้ำ บ่ได้หิวเงินหิวทองดอก พ่อแม่พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่ แต่เดี๋ยวนี้พ่อแม่หิวความรักจากลูก เป็นหยังหมู่เจ้าคือบ่อยู่นอนนำแม่จักคืนแหน่ นอนนำพ่อจักคืนแหน่ มื้ออื่นจั่งเมือก็ได้ตั่วลูก หรืออีกจักมื้อสองมื้อจั่งเมือ มายามเช้าเมือยามบ่าย เมือยามแลง เจ้าบ่ได้กอดพ่อบ่ได้กอดแม่ พ่อแม่น่ะอยากกินข้าวนำลูก กินนำผู้อื่นก็แซ่บอยู่ แต่มันบ่แซ่บคือกินกับลูก นอนนำผู้อื่นมันก็ม่วนอยู่ แต่ว่ามันบ่ม่วนคือนอนนำลูก อยู่นำแม่จักคืนแหน่เป็นหยังลูก อาตมาว่าจั่งซี้ เราก็เลยว่าหันไปถามบางเทื่อแล้วหลวงพ่ออยู่ทางหลังน่ะ อาตมาบ่เห็นพ่อกับแม่เพิ่นนั่งอยู่ทางหลัง ก็เลยเหลียวเข้าไปเห็นพ่อกับแม่ พ่อกับแม่เราก็เลยเว้ากันความหนึ่งว่าแม่นคำหลวงพ่อเพิ่นนั่นล่ะ แม่นคำหลวงพ่อนั่นล่ะ พอพ่อพ่อแม่เว้าจั่งซั้น มื้อรุ่นนางนี่กลับเข้ามา กลับไปส่งแม่แล้วกลับเข้ามา หนูบ่ทันได้เมียดอกหลวงพ่อหนูสิอยู่นำแม่อีกจักสองคืน เนี่ยแต่ลางเทื่อมันคิดบ่ได้นะโยม นะคิดบ่ได้ พ่อแม่หิวโหย พ่อแม่อยากอยู่นำลูกนำเต้า เพราะฉะนั้นในเมื่อเราได้ร่างกายนี้มาแล้ว พยายามใช้ร่างกายให้มันเป็นประโยชน์ ตอนพ่อแม่มีชีวิตอยู่ก็ดูแลเพิ่นทางโลก เบิ่งแยงเพิ่น ส่วนทางธรรมบัดนี้ เฮาอย่าปล่อยให้ร่างกายมันเฒ่าถิ่มซื่อๆเด้อ อย่าปล่อยให้มันแก่ถิ่มซื่อๆ อย่าปล่อยให้มันเหี่ยวมันโรยไปเผาไฟเผาไฟถิ่มซื่อๆ ซ้ำแข้งมันเดินได้ก็ฟ้าวย่างไปวัดไปวาไปจังหันจังเพลไปใส่บาตรหยาดน้ำ โบราณว่าเพิ่นเว้าไว้ว่าเจ้าอย่ามัวเมาไห้นำผีตายผู้ตกป่าไห้นำหม้อกระเบื้องยังสิได้ของแข็ง อย่าไปให้นำตั้งแต่ โลภ ยศถาบรรดาศักดิ์แต่เงินแต่ทองแต่แลนแข่งกันแต่เรื่องหางเรื่องมีหลาย ให้แข่งกันเรื่องบุญเรื่องกุศลนำ อย่าไปให้นำตั้งแต่ผีตายผู้ตกปลา เงินก็เป็นผีตายผู้ตกปลา หน้าก็เป็นผีตายผู้ตกปลา ผัวก็เป็นผีตายผู้ตกปลา เมียก็เป็นผีตายผู้ตกปลา เฮียนซ่านบ้านซองรถคันงามๆตกปลาหมด เป็นหยังจังว่าตกปลา มันเอาไปนำบ่ได้ ให้น้ำหมอกกระเบื้องยังสิได้อ้อมแกง ก็คือศีลคือธรรม อย่าปล่อยให้กายมันเฒ่าถิ่ม อย่าปล่อยให้วันเวลามันล่วงเลยถิ่มนะโยมเด้อ ให้เฮาทั้งหลายนี่เอากายนี่มาเดินจงกรม เอากายมานั่งสมาธิ เอากายมาไหว้พระ เอากายมาสวดมนต์ บ่เคยก็ให้ฝึก บ่เคยก็ให้หัด บ่เคยเฮ็ดให้หัดเฮ็ด บ่เคยทำให้หัดทำ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นที่พึ่ง เป็นเสบียงบุญ ผัวก็ซอยบ่ได้ เมียก็ซอยบ่ได้ เงินทองโภคสมบัติร้อยล้านพันล้าน ห้ามบ่ให้เฮาไปตกนรกบ่ได้ ห้ามบ่ให้เฮาเป็นเปรตอสุรกายบ่ได้ แต่ว่าตัวนี้มันห้ามได้ เป็นยาแก้ นรก เป็นยาแก้สัตว์เดรัจฉาน เป็นยาแก้เปรต ถ้าเฮาประพฤติปฏิบัติสร้างคุณงามความดี ให้ทานรักษาศีลภาวนาบ่อยๆ เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ บุญกุศลมันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เฮาปฏิบัติดี มันสิปิดอบายภูมิแน่ สุดท้าย ถ้าเฮาเข้าใจศีลเข้าใจธรรม เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้กายถิ่ม อย่าปล่อยมันเฒ่าถิ่มซื่อๆ พากันไหว้พระสวดมนต์ พากันนั่งสมาธิภาวนา พากันไปปฏิบัติธรรม ถ้าเกิดมาผู้ใดบ่เคยนั่งสมาธิ บ่เคยภาวนาเลย ถือว่าเฮาเสียชาติเกิดในความเป็นคนเด้ เป็นหยังหลวงพ่อจึงบอกอย่างซั่นน้อข้าน้อย เพราะว่ากันสิเกิดมาซ้ำกินซ้ำนอนซ้ำหาอยากหากินซ้ำ ม่วนซ้ำซื่นนี่ เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นหยังมันอย่างอื่นเขาก็ม่วนได้คือกัน มีผัวมีเมียมีลูกมีเต้าได้คือกัน แต่ความเป็นคนนี่มันต่างจากสัตว์เดรัจฉานคือ การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน คือการรักษาศีลคือการภาวนา คนมันเฮ็ดได้ ส่วนสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเขาบ่สามารถเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ อย่างดีเขาก็แค่รักษาศีล ได้อยู่ แต่ว่าจะมาเจริญวิปัสสนาคือเฮาเนี่ยมันเจริญบ่ได้ เพราะฉะนั้นเฮาได้กายมนุษย์มาแล้ว อย่าปล่อยให้มันถิ่มซื่อๆเด้อ พากันสร้างเสบียงบุญให้เจ้าของ บ่มีผู้ใดสร้างให้เฮาได้ เฮาพยายามเฮ็ดเอา พยายามทำเอา เมื่อยก็อดสาเหยียนจริงๆตั้งกระต่าย อดสาเว้าผู้หายซ้ำพอผู้เพิ่นดีเด้อ ในมื้อนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาเนาะ ในโอกาสต่อไปเฮาทั้งหลายกำหนดตนจิตออกจากสมาธิ